เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับมันก็ได้มีประกาศจากฝั่งอิสราเอลครับว่าพวกเขาได้เข้าควบคุมน่านฟ้าเหนือกรุงเตหะรานเมืองหลวงของประเทศอิหร่านได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแหมฟังดูแล้วก็รู้สึกน่ากังวลแล้วใช่ไหมครับแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่ามันมีการประกาศเตือนฉุกเฉินให้ประชาชนในเมืองอพยพกันโดยทันทีซ้ำเติมสถานการณ์ให้ร้อนระอุขึ้นไปอีกครับเมื่อนายโดนัลด์ ทรัมป์ครับประธานาธิบดีสหรัฐนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียกระตุ้นให้ทุกคนครับที่อยู่ในกรุงเตหะรานรีบออกจากเมืองโดยเร็วที่สุดโอ้โหนี่นะครับความโกลาหลนั้นมันก็เลยบังเกิดขึ้นทันที และจากข้อความนั้นเองครับการจราจรทุกสายที่จะมุ่งหน้าออกจากกรุงเตหะรานนั้นก็แทบจะกลายเป็นอัมพาตในทันทีผู้คนนับล้านต่างพากันหนีตายออกจากเมืองหลวงกันแทบแบบข้ามคืนเลยทีเดียวครับภาพที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ทำให้หลายคนนึกถึงเหตุการณ์ล่มสลายของระบอบการปกครองในซีเรียเลยทีเดียวครับคิดง่ายๆนะครับว่าการเดินทางนั้นที่ปกติครับอาจจะใช้เวลาแค่2ชั่วโมงมันก็จะกลับกลายเป็นฝันร้ายบนท้องถนนที่ยาวนานถึง7ชั่วโมงเต็มเลยครับท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนี้มันก็มีกลุ่มคนที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับนั่นก็คือชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนที่เข้าไปทำมาค้าขายหรือทำงานอยู่ที่นั่นครับมีพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งครับที่ได้บันทึกวิดีโอเพื่อเตือนเพื่อนร่วมชาติของเขาครับให้รีบหนีออกมาโดยด่วนเขาบอกนะครับว่ามันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพตามครับคนจีนจำนวนมากเลยครับที่ติดค้างอยู่ในอิหร่านครับตอนนี้เนี่ยหลายคนก็พักตามโรงแรมแต่ก็ได้รับแจ้งครับว่าต้องเช็คเอาท์ออกในวันรุ่งขึ้นพอออกมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับก็จะไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ครับแถมส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาเปอร์เซียหรือภาษาอังกฤษกันไม่ได้ด้วยสิครับคนจีนเนี่ย และในสถานการณ์แบบนี้เองนะครับพาสปอร์ตจีนที่พวกเขาถืออยู่ในมือนั้นมันก็แทบไม่ช่วยอะไรนะครับชะตากรรมของพวกเขานั้นมันก็แขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างแท้จริงมีชาวจีนท่านหนึ่งครับที่ทำงานในอิหร่านครับเล่าว่าโชคดีนะครับที่เขาแล้วก็เพื่อนร่วมงานครับไหวตัวแล้วก็รีบออกมาได้ก่อนหลายวันโดยเขาให้เหตุผลที่น่าคิดมากเลยนะครับว่าให้เราลองคิดดูสิครับว่าขนาดผู้ลี้ภัยชาวอัฟกันหลายล้านคนนั้นยังพยายามออกจากอิหร่านแล้วทำไมล่ะพวกเขาคนจีนน่ะถึงยังจะต้องอยู่ที่นั่นอีกล่ะครับสถานการณ์นั้นมันก็ตึงเครียดถึงขนาดที่มีข่าวลือครับว่าสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของอิหร่านนั้นถูกทิ้งระเบิดไปแล้วและอาจจะมีการใช้ระเบิดไฮโดรเจนบนภูเขาใกล้กับกรุงเตหะรานอีกด้วยซ้ำไปครับ และด้วยความที่บริษัทของเขานะครับดำเนินการเร็วมากครับพอเห็นท่าทีไม่ดีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ไปทำธุรกิจอยู่ที่เมืองท่าบานอาอัสบาดก็รีบซื้อตั๋วเรือข้ามฟากตรงไปยังเมืองซาจาสในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทันทีเลยครับแต่สำหรับคนที่อยู่ใกล้กับเตหะรานเขาก็ไม่แนะนำให้เดินทางลงใต้ไกลขนาดนั้นนะครับแต่แนะนำเส้นทางที่ปลอดภัยกว่าคือให้เดินทางทางบกครับไปทางตะวันตกมุ่งหน้าไปทางเมืองทาบริสแล้วพอไปถึงที่นั่นก็จะมีทางเลือกในการออกนอกประเทศที่ดีอยู่2ทางครับคือข้ามพรมแดนตะวันตกเข้าประเทศตุรกีหรือมุ่งหน้าไปทางอาร์เมเนียครับท่านผู้ชมภาพที่ปรากฏในวันที่ 16 มิถุนายนนะครับก็คือ ถนนทุกสายที่ออกจากเตหะรานนั้นติดขัดกันยาวเหยียดเป็นหลายร้อยกิโลเมตรเลยครับผู้คนมหาศาลนั้นอพยพออกจากเมืองพอถึงวันที่ 17 นั้นมีการประเมินครับว่าอย่างน้อย 30% ของครอบครัวในเตหะรานครับได้หนีออกจากเมืองไปแล้วบรรยากาศในตอนกลางวันนั้นเรียกได้ว่าร้างผู้คนเลยทีเดียวครับจะมีก็แถวยาวเหยียบตามปั๊มน้ำมันที่จำกัดการให้เติมครั้งละ15 ลิตรเท่านั้นครับและพอเติมเสร็จหลายคนนั้นก็ขับวนกลับไปต่อแถวใหม่ซะอย่างนั้นครับทำให้การรอนั้นมันยิ่งนานขึ้นไปอีกครับกรุงเตหะรานที่เคยคึกคักมันก็ได้สูญเสียชีวิตชีวาไปโดยสิ้นเชิงเลยครับท่านผู้ชมในขณะที่ผู้คนนั้นกำลังหนีตายกันอยู่ท่านผู้ชมหลายท่านนั้นก็อาจจะสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโครงข่ายการสื่อสารและก็ปฏิกิริยาของผู้คนที่ยังอยู่ข้างในบ้างผมจะเล่าให้ฟังนะครับนับตั้งแต่มีการทิ้งระเบิดโรงงานนิวเคลียร์ในวันที่ 13 มิถุนายนรัฐบาลอิหร่านนั้นก็ได้เริ่มจำกัดการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตทันทีครับท่านผู้ชมและแน่นอนครับว่าประชาชนนั้นก็พยายามหาทางออกอยู่แล้วครับพวกเขานั้นหันไปพึ่งพา VPN เพื่อหลบเลี่ยงการปิดกั้นถึงแม้ว่า VPN หลายตัวครับจะช้าลงหรือว่าถูกบล็อกไปบ้างแต่ยอดการใช้งานนั้นมันก็กลับพุ่งสูงขึ้นไปกว่า 7 เท่าเลยทีเดียวและที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือสื่อต่างประเทศนั้นยังพากันรายงานด้วยนะครับว่าอีลอน มัสก์ครับก็ได้เปิดให้บริการ Starlink เพื่อจัดหาอินเทอร์เน็ตแบบไม่ถูกเซ็นเซอร์ให้กับชาวอิหร่านอีกด้วยครับแต่สิ่งที่มันน่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือมันมีรายงานครับว่า2 คืนติดต่อกันครับมีผู้คนในกรุงเตหะรานครับออกมาประท้วงกันตามถนนนะครับตอนแรกนะครับเราอาจจะคิดว่าพวกเขาเนี่ยมาประท้วงอิสราเอลกันใช่ไหมแต่พอไปสอบถามข้อมูลดูแล้วครับกลับพบว่าความจริงเนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยครับท่านผู้ชมพวกเขาไม่ได้ประท้วงอิสราเอลครับแต่กำลังประท้วงรัฐบาลของตัวเองซะอย่างนั้นแหละมีภาพที่สะท้อนถึงความรู้สึกนี้ได้ชัดเจนมากเลยครับคือในขณะที่รถติดนะครับอย่างแสนสาหัสสับสนบนเส้นทางอพยพไปทางเหนือนะครับมันก็ได้มีชาวอิหร่านบางกลุ่มครับเริ่มร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกันอย่างสนุกสนานภายในอุโมงค์ครับพวกเขาทำไปทำไมครับพวกเขาทำก็เพื่อว่าเฉลิมฉลองการที่อิสราเอลครับโจมตีระบบการปกครองที่พวกเขาไม่พอใจซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นสิ่งต้องห้ามภายใต้รัฐบาลปัจจุบันเลยนะครับมันเป็นภาพที่สะท้อนอะไรหลายอย่างเลยจริงๆครับสถานการณ์มันก็ไม่ได้วุ่นวายแค่ในหมู่ประชาชนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในกองทัพเองมันก็ได้มีรายงานความล้มเหลวในการสื่อสารอย่างกว้างขวางเลยครับหน่วยทางทหารบางหน่วยนั้นก็ขาดการติดต่อกับผู้บังคับบัญชาไปเลยมีคนเห็นทหารเดินเตร่ๆอย่างไร้จุดหมายตามท้องถนนทุกอย่างนั้นมันกำลังจะกลายเป็นความโกลาหลเต็มรูปแบบไปแล้วครับและพอเห็นท่าทีไม่ดีในวันที่ 15 มิถุนายนกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนั้นก็ได้แสดงท่าทีที่มันอ่อนลงอย่างกระทันหันเลยครับเขาบอกนะครับว่ายินดีที่จะลงนามในข้อตกลงยกเลิกอาวุธนิวเคลียร์เพื่อแลกกับการหยุดยิงนะแต่ทางอิสราเอลครับก็ตอบกลับทันควันเลยครับว่าไม่ได้โรงงานนิวเคลียร์ที่มีอยู่ทั้งหมดจะต้องถูกทำลายให้สิ้นซากก่อนถึงจะเริ่มคุยกันได้แต่จุดที่มันน่าเศร้าและน่าตกใจที่สุดก็คือมันมีสื่อแห่งหนึ่งครับที่ชี้ว่าการเจรจานั้นมันคงจะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ฝั่งอิหร่านที่เคยเข้าไปร่วมการเจรจา นิวเคลียร์เมื่อ 4 ปีก่อนนั้นน่ะพวกเขาไม่มีใครเหลือเลยครับเพราะว่าโดนลอบสังหารโดยกองกำลังอิสราเอลไปหมดแล้วครับไม่มีผู้เจรจาแล้วครับแล้วก็ไม่เหลือใครให้พูดคุยด้วยอีกต่อไปแล้วอ่ะแน่นอนครับว่าความขัดแย้งระดับนี้มันก็ต้องดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกเป็นธรรมดาครับโดยเฉพาะจากประเทศจีนซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลอิหร่านในชุดปัจจุบันเป็นอย่างมากครับท่านผู้ชมทางจีนนะครับก็แสดงท่าทีกระวนกระวายใจออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับท่านผู้นำสี จิ้นผิงนั้นก็ได้แสดงความกังวลต่อสาธารณะครับแต่สิ่งที่ท่านนั้นอาจจะกังวลใจจริงๆอยู่ลึกๆนะครับคืออะไรกันแน่ครับคำตอบก็คือน้ำมันนั่นเองครับท่านผู้ชมหากการส่งออกน้ำมันของอิหร่านนั้นถูกตัดขาดมันก็จะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับต่อเศรษฐกิจของจีนอย่างมหาศาลจากข้อมูลของบริษัทสินค้าโภคภัณฑ์นะครับที่ชื่อว่าเคเลอร์นะครับน้ำมันกว่า 90% ของอิหร่านในปัจจุบันนั้นถูกส่งไปยังประเทศจีนโดยส่วนใหญ่แล้วจะถูกส่งไปที่โรงกลั่นอิสระขนาดเล็กครับในมณฑลซานตงหรือที่เขาก็รู้จักกันครับในชื่อเล่นว่าทีพอสหรือการน้ำชาเรื่องของเรื่องครับก็คือจีนนะครับเริ่มซื้อน้ำมันจากอิหร่านจำนวนมากในช่วงที่อิหร่านครับโดนมาตรการคว่ำบาตรทำให้อิหร่านนั้นแทบจะไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับนอกจากขายให้จีนในราคาที่ถูกมากๆความสัมพันธ์นี้เองมันก็ซับซ้อนถึงขนาดที่ว่าในปี 2024 ครับเจ้าหน้าที่จากหอการค้าของอิหร่านเองก็เคยออกมาเรียกร้องว่ามันเป็นกับดักของการล่าอาณานิคมนะเนี่ยเพราะว่าจีนครับจ่ายค่าน้ำมันเป็นเงินหยวนแทนเงินดอลลาร์อิหร่านก็เลยถูกบีบให้นำเงินหยวนนะครับไปซื้อสินค้าจากจีนอีกทอดหนึ่งทำให้ต้องพึ่งพาจีนหนักขึ้นไปอีกแหมพี่จีนนี่แกสุดยอดจริงๆเลยนะครับอิหร่านก็ได้ส่งออกน้ำมันดิบประมาณ 1.7 ล้านบาร์เรลต่อวันเลยนะครับถ้าหากตัวเลขนี้มันหายไปจากตลาดโรงกลั่นเอกชนของจีนแต่ละแห่งนั้นก็คงต้องหันไปซื้อน้ำมันในราคาตลาดโลกที่มันแบบเต็มๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยทีเดียวครับและด้วยเหตุผลนี้เองครับในฐานะผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกจีนจึงได้เพิ่มปริมาณน้ำมันสำรองติดต่อกันมาเป็น 3 เดือนแล้วครับมีนักวิชาการให้ความเห็นไว้น่าสนใจมากเลยครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าสงครามครั้งนี้ครับมันจะกระทบกับปริมาณน้ำมันของจีนเป็นอย่างหนักเลยเพราะว่าจีนน่ะพึ่งพาอิหร่านมานานแล้วครับจีนลงทุนในอิหร่านไปมหาศาลและอิหร่านน่ะก็เป็นหนี้จีนจำนวนมากครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าน้ำมันครึ่งหนึ่งที่อิหร่านครับส่งให้จีนคือการใช้หนี้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ขายในราคาที่แบบว่าถูกมากๆแบบถูกกดราคาสุดๆไปเลยครับและนี่นะครับจึงเป็นเหตุผลที่อิหร่านนะครับกลายเป็นประเทศในตะวันออกกลางที่จีนนั้นสามารถเข้าไปมีอิทธิพลได้นั่นเองครับความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งและก็ซับซ้อนขนาดนี้ครับมันมีที่มาที่ไปมีข้อตกลงอะไรเป็นชิ้นเป็นอันรออยู่เบื้องหลังหรือเปล่าคำตอบนั้นมันก็มีอยู่ครับแล้วก็เป็นข้อตกลงที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมากด้วยครับถ้าเรารับย้อนกลับไปนะครับเมื่อวันที่ 27 มีนาคมปี 2021 ที่ผ่านมานี่นะครับจีนแล้วก็อิหร่านครับพวกเขาได้ลงนามในสิ่งที่เรียกว่าแผนการร่วมมือ รอบด้านจีนอิหร่าน ซึ่งมันเป็นข้อตกลงร่วมมือระยะยาว 25 ปีเลยครับ ตามแผนนี้เอง จีนก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับอิหร่านครับว่าจะลงทุนในอิหร่านเป็นเงินจำนวนมหาศาลถึง 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งในด้านโครงการพื้นฐาน การเงิน การป้องกันประเทศ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ เพื่อเป็นการตอบแทนอิหร่านก็จัดหาน้ำมันให้จีนครับในราคาที่ต่ำและคงที่พร้อมกับให้จีนครับเข้าถึงภาคธนาคารและโทรคมนาคมของประเทศได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ข้อตกลงนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือ Belt and Road Initiative ที่ยิ่งใหญ่ของจีนนั่นเองครับ แต่ในทางปฏิบัติตลอด 4 ปีที่ผ่านมาครับ แผนการนี้น่ะกลับค่อนข้างล่าช้านะครับ ในขณะที่จีนครับยังคงพยายามนำเข้าน้ำมันจากอิหร่านอย่างต่อเนื่อง แต่การลงทุนในส่วนสำคัญสำคัญอื่นๆครับ มันก็ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควร จนกระทั่งในปี 2023 ครับ ถึงเริ่มมีสัญญารายใหญ่ไม่กี่ฉบับออกมา และที่น่าสังเกตก็คือ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ หรือเพียงไม่กี่วันก่อนหน้าสถานการณ์ระอุรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนั้นก็ได้เข้าพบกับทูตจีน เพื่อหยิบยกในเรื่องข้อตกลง 25 ปีนี้ขึ้นมาพูดกันอีกครั้งครับ มีผู้เชี่ยวชาญจากไต้หวันนะครับให้ความเห็นว่าโดยหลักการแล้วครับ จีนจะใช้ระบบการแลกเปลี่ยนสินค้าครับ คือเอาโครงสร้างทางวิศวกรรมสินค้าหรือแม้แต่อาวุธยุทโธปกรณ์ไปแลกกับน้ำมันของอิหร่าน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้น แต่ถึงแม้ภายนอกนั้นนะครับจะดูแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามครับ สงครามนั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับ หากระบบการปกครองของอิหร่านนั้นล่มสลาย ข้อตกลงมูลค่า 4 แสนล้านดอลลาร์นั้น มันก็จะไร้ค่าไปในทันทีเลยครับท่านผู้ชม ศาสตราจารย์อีกท่านหนึ่งครับ ท่านก็เชื่อนะครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของจีนนั้นก็คือการที่ใช้อิหร่านครับเป็นฐานในการขยายอิทธิพลไปในตะวันออกกลาง ซึ่งดึงภูมิภาคนี้เข้ามาอยู่ในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง แล้วก็สร้างแนวร่วมต่อต้านโลกตะวันตก แต่มาถึงจุดนี้นะครับ มันก็ดูเหมือนว่าแผนการทั้งหมดนั้นมันกำลังจะล้มเหลวไม่เป็นท่า การลงทุนที่จีนทำไปแล้วในอิหร่านก็มีสิทธิ์ที่จะสูญเปล่าได้ครับ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในโครงการอื่นๆทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เอเชียกลางเลยครับ และแล้วในวันที่ 17 มิถุนายนครับ เรื่องราวก็เข้มข้นไปอีกครับ เมื่อประธานาธิบดีทรัมป์นั้นได้โพสต์ข้อความอ้างว่าตอนนี้ได้เข้าควบคุมน่านฟ้าของอิหร่านได้โดยสมบูรณ์แบบแล้ว และได้ระบุตำแหน่งของผู้นำสูงสุดของอิหร่าน อารี คาเมเนอีได้แล้วนั่นเองครับ พร้อมกับเรียกร้องให้อิหร่านครับยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขเลย และเตือนว่าความอดทนน่ะมันมีขีดจำกัดนะเฟ้ย เป้าหมายของสหรัฐแล้วก็อิสราเอลในเกมนี้ครับ มันดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ นั่นคือการกวาดล้างลัทธิอิทธิพลของจีน แล้วก็รัสเซียในตะวันออกกลาง เพื่อที่สหรัฐครับจะได้หันไปทุ่มเทให้กับภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและตอบโต้ภัยคุกคามจากจีนได้อย่างเต็มที่ หากอิหร่านนะครับพ่ายแพ้อย่างรุนแรงอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้มันก็จะลดน้อยถอยลงไปโดยปริยายเลยครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับเปรียบเทียบนะครับว่าจีนเคยสนับสนุนระบอบอัสซานในซีเรียซึ่งสุดท้ายแล้วก็ล่มสลายไปตอนนี้ระบบการปกครองของอิหร่านครับก็กำลังอยู่บนป่าเขวเช่นกันครับที่ผ่านมาอิหร่านนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากจีนมาตลอดครับและพวกเขานั้นก็เป็นสปอนเซอร์ของกลุ่มอิสบอลเลาะห์ฮามาสหรือฮูตีในการแผ่ขยายอำนาจแต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วครับสหรัฐก็กลายเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ในตะวันออกกลางไปแล้วและมันก็คงจะยากมากขึ้นครับที่จีนเองจะมาขยายอิทธิพลต่อไปได้ในพื้นที่แถบนี้เป็นเรื่องที่น่าสังเกตนะครับว่า ในขณะที่ความขัดแย้งนั้นกำลังร้อนระอุท่านผู้นำสี จิ้นผิงนั้นกลับกำลังอยู่ระหว่างการเยือนประเทศคาซัคสถานนักวิเคราะห์นะครับก็มองว่าทั้งรัสเซียและก็จีนนั้นกำลังสูญเสียฐานที่มั่นสำคัญในตะวันออกกลางและมีความเป็นไปได้ครับว่าพวกเขานั้นจะถอยกลับมายังเอเชียกลางซึ่งอาจจะกลายเป็นสมรภูมิรบครั้งต่อไปของมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายแต่ท่ามกลางเกมการเมืองของเหล่ามหาอำนาจที่กำลังขบเคี้ยวกันอย่างดุเดือดนี่เองครับสิ่งที่สะท้อนภาพสถานการณ์ได้ดีที่สุดอาจจะมาจากประชาชนคนธรรมดาครับบนโลกโซเชียลมีเดียนั้นมีชาวอิหร่านจำนวนมากครับได้แชร์วิดีโอที่แสดงให้เห็นนะครับว่าพวกเขายินดีกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศครับมีคลิปหนึ่งครับที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่ามันทรงพลังมากเลยครับคือภาพของผู้คนที่ขับรถผ่านป้ายรูปเหมือนขนาดใหญ่ของนายทหารอิหร่านครับที่เพิ่งถูกสังหารไปพร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างดังท่านผู้ชมครับภาพที่คนหัวเราะให้กับความพ่ายแพ้ของผู้นำตัวเองแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นรอยร้าวที่ลึกซึ้งในสังคมอิหร่านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ครับที่มีความไม่พอใจต่อชนชั้นนำทางการเมืองที่สูงวัยพวกไดโนเสาร์ที่ปกครองพวกเขาด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จมาอย่างยาวนานครับความรู้สึกแบบนี้นะมันรุนแรงถึงขั้นขนาดที่ว่าเมื่อกองทัพอิสราเอลทิ้งระเบิดไม่ใช่แค่สำนักงานใหญ่ของหน่วยข่าวกรองเท่านั้นครับแต่ยังทำลายอาคารกระทรวงยุติธรรมด้วยพลเมืองอิหร่านคนหนึ่งครับให้ความเห็นที่ดุเดือดมากครับเขาบอกว่ากระทรวงยุติธรรมนี่แหละคือตัวร้ายที่สุดคอยปราบปรามใครก็ตามที่กล้าออกมาพูดความจริงเขากล่าวนะครับว่าถ้าคุณไม่เชื่อฟังพวกเขาจะลากคุณขึ้นศาลถึงเวลาแล้วที่พวกเขาน่ะจะได้ลิ้มรสการถูกพิพากษาด้วยระเบิดเสียบ้างมันมีวิดีโอที่แพร่หลายนะครับในโลกออนไลน์นะครับเป็นภาพพลเมืองอิหร่านครับพากันขึ้นไปนั่งบนด่านฟ้าตึกเพื่อเฝ้าดูขีปนาวุธของอิสราเอลพุ่งเข้าโจมตีใส่เป้าหมายต่างๆของรัฐบาลฉากหนึ่งนั้นเป็นภาพของคลังน้ำมันขนาดใหญ่ในกรุงเตหะรานครับที่กำลังลุกเป็นไฟโชติช่วงอีกคลิปหนึ่งนั้นเป็นภาพของชาวบ้านที่เฝ้าดูอย่างใจเย็นในขณะที่การโจมตีทางอากาศทำลายที่มั่นของผู้นำเผด็จการของพวกเขาอย่างแม่นยำมีคนให้ความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจครับว่าชาวอิหร่านนั้นรู้ดีครับว่าการโจมตีแบบนี้น่ะมันพุ่งเป้าไปที่ผู้นำมันก็จะไม่เป็นอันตรายต่อคนธรรมดาครับอันที่จริงหลายคนนั้นอาจจะดีใจด้วยซ้ำครับที่ได้เห็นผู้นำของพวกเขาจากไปเสียก่อนเหตุการณ์นี้มันก็ชวนให้นึกถึงประวัติศาสตร์ช่วงปลายราชวงศ์ชิงเลยนะครับท่านผู้ชมตอนที่กองทัพพันธมิตร8ชาตินั้นบุกเข้ากรุงเป่ยจิงมันก็มีชาวบ้านจำนวนมากครับที่คอยนำทางจัดหาบันไดให้ปีนกำแพงครับหรือแม้กระทั่งช่วยรวบรวมข่าวกรองให้ด้วยซ้ำไปครับและที่น่าทึ่งไปยิ่งกว่านั้นครับมี ภาพจากกรุงเตหะรานครับเป็นชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนสะพานลอยแล้วชูป้ายเป็นภาษาอังกฤษครับที่เขียนว่าอิสราเอลได้โปรดกำหนดเป้าหมายไปที่คาเมเนอีและอาคารสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านที่น่าแปลกใจนะครับก็คือชายคนนี้ไม่เคยถูกจับกุมครับและหลังจากนั้นไม่นานศูนย์กระจายเสียงแห่งชาติของอิหร่านนั้นก็ถูกโจมตีทางอากาศจริงๆซะอย่างนั้นเลยครับจังหวะนั้นมันก็โบ๊ะบะมากเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์ครับกำลังรายงานสดด้วยท่าทีน้ำเสียงที่โกรธเกรี้ยวต่อการโจมตีของอิสราเอลสไตล์การรายงานของเธอนี่มันก็เหมือนกับผู้ประกาศข่าวของเกาหลีเหนือหรือจีนเลยครับแต่ยังไม่ทันจะได้พูดจบประโยคนี้นะครับตุ้มสถานีนั้นก็ถูกทิ้งระเบิดเสียงสนั่นเข้ามาในสตูดิโอครับเศษซากจากเพดานนั้นร่วงหล่นลงมาผู้ประกาศข่าวเมื่อครู่นี้ครับที่ยังเกรี้ยวกราดอยู่บัดนี้หน้าตาตื่นตระหนกครุฑจีนเลยครับแล้วก็หันหลังวิ่งหนีไปทันทีสัญญาณภาพนั้นตัดไปครับแต่ทีมงานนั้นคงตกใจมากจนลืมปิดไมโครโฟนทำให้เสียงความโกลาหลนั้นมันยังคงเล็ดลอดออกมาได้นั่นเองครับบรรดานักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยชาวจีนท่านหนึ่งครับก็แสดงความคิดเห็นว่าลองนึกภาพตามนะครับถ้าวันหนึ่งสถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีนนั้นถูกทิ้งระเบิดขณะกำลังออกอากาศไปทั่วโลกนั่นจะเป็นจุดจบของพรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่ใช่เพราะตัวขีปนาวุธนะครับแต่เพราะว่าหลังจากนั้นครับมันจะไม่มีใครยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อระบอบการปกครองนั้นอีกต่อไปแล้วสถานการณ์ของกองทัพอิหร่านครับเรียกได้ว่าทลายครับในการโจมตีรอบแรกอิสราเอลนั้นกำจัดทหารระดับสูงไปกว่า3นายจากนั้นก็เก็บผู้บังคับบัญชาระดับสูงไปอีก20นายจนกระทั่งในวันที่17มิถุนายนนี้ครับอิสราเอลนะครับออกมาประกาศว่าได้สังหารเสนาธิการทหารและผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอิหร่านพลตรีอาลีซัดมานีซึ่งเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งได้เพียงแค่4วันเท่านั้นเองครับและท่ามกลางความโกลาหลเหล่านี้เองครับมันก็มีเสียงแห่งความหวังดังขึ้นมาครับเมื่อเจ้าชายเรซา ปาห์ลาวีแห่งอิหร่านซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าซาองค์สุดท้ายได้ส่งสารถึงประชาชนนะครับว่าพี่น้องชาวอิหร่านสาธารณรัฐอิสลามได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วและกำลังจะล่มสลายสิ่งที่เริ่มต้นขึ้นแล้วอาจไม่ย้อนกลับมาได้อนาคตนั้นสดใสและเราจะร่วมกันพลิกหน้าประวัติศาสตร์บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะลุกขึ้นสู้ทวงคืนอิหร่านกลับคืนมาข้าพเจ้าอาจจะได้ไปอยู่กับพวกท่านในไม่ช้าในขณะเดียวกันครับมันก็มีข่าวหลุดออกมาจากฝ่ายค้านของอิหร่านครับว่าพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของผู้นำอาลีคาเมเนอีกำลังเจรจาอยู่กับรัสเซียเพื่อหาแผนหลบหนีในกรณีที่สถานการณ์นั้นเลวร้ายลงไปถึงขีดสุดครับและนี่ก็ไม่ใช่แค่คาเมเนอีคนเดียวนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆก็กำลังวางแผนสำรองกันอยู่เหมือนกันครับภาพทั้งหมดนี้มันก็ทำให้ผู้สังเกตการณ์หลายคนนะครับอดนึกถึงสถานการณ์ในปัจจุบันไม่ได้เลยครับภายใต้การปกครองของสี จิ้นผิงความไม่พอใจของประชาชนนั้นมันก็กำลังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับหากวันหนึ่งจีนเปิดสงครามกับไต้หวันและกับสหรัฐขึ้นมา ระบบคอมมิวนิสต์จีนก็อาจจะล่มสลายลงอย่างรวดเร็วไม่ต่างกันเลยนะครับ และก็ดูเหมือนว่าท่านสี จิ้นผิงเองก็อาจจะรู้ตัวดีครับว่าการเดินทางเยือนคาซัคสถานของตัวเองในช่วงเวลาวิกฤตนี้ทำให้ผู้สังเกตการณ์บางคนมองว่า หรือว่านี่อาจจะเป็นการวางแผนหาทางออกให้กับตัวเอง โดยมองว่าเอเชียกลางนั้นอาจจะเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยก็เป็นไปได้ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้นะมันจึงเป็นเหมือนกับกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อประชาชนนะครับหมดความศรัทธา แม้แต่ระบบที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งดุจดังภูผา มันก็อาจจะพังทลายลงได้ในพริบตา ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ